ความใจกว้าง ใจแคบ คนเรานี่มีอยู่ จัดกลุ่มได้เป็นสองกลุ่ม กลุ่มหนึ่งก็กลุ่มใจกว้าง กลุ่มหนึ่งก็กลุ่มใจแคบ กลุ่มใจกว้างนั้นประกอบด้วย ธรรม มีเมตตากรุณาเป็นหลัก เมตตาคือความปรารถนาดี ปรารถนาให้ผู้อื่นอยู่เป็นสุขเสมอ ตัวเองด้วยนั่นแหละ ให้ตัวเองอยู่เป็นสุข แล้วก็ให้ผู้อื่นอยู่เป็นสุข ทุกเช้าสายบ่ายค่ำ แต่ถ้าคนใจแคบนี่ ไม่คิดอย่างนั้น คิดให้เพื่อนอยู่เป็นทุกข์ และตัวเองจะอยู่เป็นสุข คิดให้เพื่อนได้รับความลำบาก ตนเองสุขสบาย มันไม่ได้ มันต้องสุขสบายไปด้วยกัน มันถึงจะดี ไม่คิด ตระหนี่ถี่เหนียว ใจกว้าง ไม่ ตระหนี่แรงกายแรงใจ ไม่ตระหนี่ทรัพย์สิน สิ่งที่พอจะ แบ่งปันได้ก็แบ่งปันไป คิดจะให้ไว้ก่อน คิดจะให้ถ่ายเดียว เรามีโอกาสเราก็จะให้ ไม่เหมือนคนใจแคบนะ คนใจแคบนะคิดจะไม่ให้ นอกจากคิดจะไม่ให้แล้วคิดจะเอาของคนอื่นมาเป็นของตนด้วย อันนี้ใจแคบหนักมากๆนะ ความใจแคบไม่ดี ใครๆเห็น ใครๆรู้ เขาก็รู้ว่าไม่ดี บ้านเรือนใกล้เคียงกันเนี่ย โบราณก็บอกว่า น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่า หมูไปไก่มา อะไรทำนองนี้ หมายความว่าแบ่งกันฉันปันกันใช้แบ่งกันกิน มีกับข้าวอร่อยก็แบ่งไปบ้านโน้นบ้าง นะ ยามทุกข์ยากอะไรต่างๆก็ เป็นกำลังใจให้แก่กัน แก้ปัญหา ช่วยเท่าที่ช่วยได้ ใจกว้างอย่าใจแคบนะ คนใจแคบนี่หาเพื่อนคบยาก และชีวิตจะหงอยเหงาซึมเศร้า